ความรักในจักรวาล คนทุกคนก็เป็นเซลล์ในร่างที่มีชีวิตอันสูงส่ง ที่มีเพียงหนึ่งเดียว ร่างอันศักดิ์สิทธิ์ และนั่นก็ควรเป็นความศรัทธา โชคลาภ และความพร้อมมูลของคุณ ศรีสัตยา สายบาบา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ความรักของ lightworker คนหนึ่งนะคะ ซึ่งคลิปนี้กันคิดมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า เราควรจะมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคน เพื่อที่จะแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้เหล่าชาวแสงหรือ lightworker ที่อยู่บนโลกใบนี้และได้พบกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ ที่หลุดลอยแตกสลาย จริงๆปีนี้นะคะ เป็นปีที่แตกสลายเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของพลังงานที่ไม่ตรงกันทางด้านความรัก ความสัมพันธ์ ของกัน กับความสัมพันธ์ในหลายๆรูปแบบที่พังคลืนลงมายิ่งกว่าหอคอย ซึ่งแน่นอนค่ะ มันต้องมาแบ่งปัน บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ฉันก็อยู่ในคลื่นความถี่ที่ดี ทำไมความสัมพันธ์ที่เคยดีกลับห่างหายไป เราเป็น lightworker ค่ะทุกคน เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เรามาอยู่ในร่างของมนุษย์ที่จะต้องเรียนรู้หลายๆสิ่ง บางคนอาจจะบอกว่าเจอความรักที่ดีแล้ว คนนี้แหละคือ spiritual lover หรือคือคู่รักทางจิตวิญญาณของเรา เราคงจะอยู่จนตายไปจากกันในร่างของมนุษย์ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่จากการเรียนรู้ของตัวกันเอง คนที่เรารักที่สุด คนที่เราเคย คิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่ที่สุด แต่วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเติบโต เราต้องแยกกันไปเติบโต เขาจะมาในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่จะมาเติมเต็มเราและสอนเราให้ได้เรียนรู้ นี่คือเรื่องจริงค่ะ ถามว่าการเลิกรากับคนรักเนี่ย เจ็บปวดไหม ครั้งที่แล้วที่กันมาสอนเรื่องของการเขียน list master list ต่างๆ และแบ่งปันเรื่องราวที่มีใครบางคนคงได้ฟัง ซึ่งมันนานแล้วนะคะ เกือบเกือบสามปีแล้ว และกันก็ยังคิดว่านี่อาจจะเป็น อ่า รักครั้งสุดท้าย เพราะว่านี่คือ twin flame นี่คือเปลวไฟคู่ของเรา แต่จริงๆแล้ว เขามาเพื่อที่จะสั่งสอน เพื่อที่จะส่งเราไปให้เรียนรู้ ไม่ต้องเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา เราอยู่ใน Matrix นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโลกเสมือนจริง อยู่ใน simulation ที่เราต้องเรียนรู้ เป็นเกมค่ะ หากชีวิตต้องราบเรียบ นิ่งเรียบไม่ได้เรียนรู้อะไร เราจะลงมาทำไมล่ะคะ เรื่องจริง ซึ่ง New Chapter ที่จะต้องก้าวต่อไปบางครั้งอาจจะต้องเจ็บปวดรวดร้าว ใจแทบสลายค่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเส้นทางของการเป็น light worker ของมนุษย์คนหนึ่ง เราต้องเจอกับอะไรที่ บางครั้งแตกสลายจริงๆค่ะ แต่มันก็ไม่เกินกว่าที่จะ เยียวยาและรักษา เพราะ บาดแผลทุกๆบาดแผลนั้นมันจะมีแสงสว่าง ที่จะส่องขึ้นมาเมื่อรอยแผลแตกและแยก คุณจะลุกขึ้นมาใหม่ได้และคุณได้เรียนรู้ เมื่อถึงเวลาผ่านไปคุณจะรู้สึกว่าอ๋อมันก็แค่เรื่องนั้น เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่กระทบใจกันมากนะคะ เป็นเรื่องของความรัก หากใครเคยติดตามและยังจำได้กันบอกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ ดีงาม ทุกสิ่งทุกอย่างดีงาม ซึ่งจริงค่ะ ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่สวยงาม อันนี้กันมาเล่าเพื่อแบ่งปันกับทุกคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ หรือคนที่กำลัง เจอเรื่องราวที่เป็นทางตัน และคุณคิดว่า คนนี้ใช่ที่สุดแล้วที่คุณแอทแทคมา ที่คุณดึงดูดมา คุณคือ twin flame คุณคือ เปลวไฟคู่ คุณคืออะไรก็ได้ที่คุณจะนิยาม และคุณคิดว่าคุณผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่ง คุณ ต้องรู้นะคะว่าวันหนึ่งที่เรา มาเพื่อที่จะเรียนรู้รักกันแบบสุดหัวใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน วันหนึ่งต้องแตก ออกจากกันอีก เพื่อที่จะไปเรียนรู้พลังทางด้านจิตวิญญาณที่สูงขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะส่งเราไปในจุดที่เราต้องเติบโตมากขึ้น อย่าลืมนะคะว่าบาดแผลทุกๆบาดแผลจะมีแสงสว่างออกมา ทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคู่รักเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ปีก่อนนะคะ กันก็เจ็บมากๆ สองปีก่อนเจ็บมากๆ เพื่อนสนิทที่ สนิทที่สุดอยู่ดีๆก็จากหายจากลากันไปแยกกันไปเติบโต โดยไม่มีโอกาสที่จะบอกลา ถ้าคุณอาจจะคิดว่า จริงๆแล้วเราก็แค่โทรไปก็แค่พิมพ์ข้อความไป ทำไมถึงยากนัก นั่นล่ะค่ะ สิ่งที่ยากคนเราเมื่อจากกันไปแล้ว แต่เราสามารถทำได้ด้วยการเขียนหรือไร เขียนถึงเขา เขาก็ได้รับรู้ว่า จริงๆแล้วเรามีเหตุผลอะไรที่เราไม่ได้ติดต่อกัน ทั้งคู่นะคะ ไม่มีใครติดต่อกันก่อน และปีที่แล้วปลายปีกันเสียเพื่อนสนิทไปหลายคนมาก แบบถึงขั้นเรานอยไปเลยค่ะ ถึงขั้นพลังงานตกไปเลย แต่มันทำให้กันได้เรียนรู้ว่า จริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่ออยู่ในโลกใบนี้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อความสุขเพียงอย่างเดียว กันมาอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่กันจะได้เรียนรู้ ในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ บาดแผลในความเจ็บปวดจะได้เติบโตขึ้นไปอีก หนึ่งระดับและขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักพวกเขา ตรงนี้กันจะไม่พูดถึงรีซันหรือว่าเหตุผลต่างๆที่ ความสัมพันธ์ที่รูปแบบเพื่อนต้องห่างหายกันไป เรารับจบเป็นว่าอ่ะเราไม่โอเค เรานิสัยไม่ดีก็เพียงพอแล้วหลายๆอย่างนะคะ ทุกๆการจากลามันมีความเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นจะส่งผลไปสู่ความงดงามได้เสมอ ทีนี้เข้าเรื่องนะคะ มาถึงความรักที่เป็นโซเมท เป็นคู่ชีวิต ณ ช่วงเวลาหนึ่ง กันคิดว่านี่คือครั้งสุดท้าย นี่คือ คนที่เราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะมีความรักในแบบนี้กับใครได้อีก ซึ่งถามว่าณเวลานั้นมันอินมันใช่จริงๆค่ะ แต่ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันจริงๆ ถ้าทุกคนสามารถทำได้ ในทุกๆความสัมพันธ์ อย่าลืมขอบคุณแล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ และข้อความนี้กันจะขอส่งข้อความถึง คนคนหนึ่งที่รักมากๆในช่วงเวลาหนึ่ง ตอนนี้กันก็ยังหวังดีเสมอ กันจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้พวกคุณทุกคนจริงๆกันพูดคุยและจบความสัมพันธ์ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้วถามว่าตอนนี้แข็งแรงดีไหม แข็งแรงดีค่ะ แข็งแรงดี บาดแผล มีเยอะมากนะคะ เรื่องของความรัก เพราะความรักนักรบย่อมมีบาดแผล แต่ทุกๆบาดแผลทำให้กันแข็งแกร่งขึ้น ทุกๆแผลเป็นที่เรามองเห็นในด้านความรักทำให้เราเติบโตขึ้นไปพร้อมกับอายุของเรา ข้อความนี้จะฝากส่งถึง คนคนหนึ่งนะคะ ที่เคยรักอย่างสุดหัวใจ และจากลาเพื่อที่จะเติบโตแยกย้ายกันเติบโตณวันนี้เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับ คนที่ฟังคลิปนี้ กันขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่มากและยินดีที่ได้รู้จัก ขอบคุณที่เกิดมาให้กันได้รักในช่วงเวลาหนึ่ง ขอบคุณที่เคย support ขอบคุณที่เคย มีสิ่งดีๆใช้ชีวิตร่วมกัน แม้จะเป็นเวลาที่ไม่นาน แต่เป็นเวลาที่แสนพิเศษ เป็นเวลาที่ดีงาม ขอบคุณอ้อมกอดอันอบอุ่น ขอบคุณ ที่สอนให้รู้จักใช้ชีวิต ขอบคุณที่สอนให้กันเติบโต ขอบคุณที่ทำให้กันได้เข้าใจถึงคำว่ารัก ขอบคุณที่เติมเต็มหัวใจอีกครึ่งดวงให้กับกัน ขอบคุณที่ให้กันได้เรียนรู้ในการรักตัวเองอีกหนึ่งระดับ คุณที่ทำให้กันแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณความดีงามที่เคยมอบให้ และวันนี้กันขอโทษด้วยนะคะ กันขอโทษพี่ด้วยที่ กันไม่สามารถที่จะ รักษาความสัมพันธ์ แบบ ทางไกลได้อีกแล้ว กันไม่สามารถรอคอย อะไรที่มันจับต้องไม่ได้ในความคิดของกัน กันไม่สามารถที่จะทนอยู่ คนเดียว ในระยะเวลาที่เรา รักกัน กันไม่อยากที่จะ ให้เราต้องทนรอ กันคิดว่าสิ่งที่ผ่านมา มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำณเวลานั้น ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รัก ขอบคุณมากๆที่เป็นความสัมพันธ์ที่งดงามที่สุดที่เคยเจอมา แม้ระยะเวลามันจะสั้น ไม่เคยเสียดาย ไม่เคยเสียใจที่เคยรักคนคนนี้ และยังขอบคุณเสมอที่ได้รัก ขอให้งานของพี่สำเร็จ ตามที่พี่ตั้งใจ ตามที่พี่ ขอโทษนะคะ ขอให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ได้พบเจอกับคนที่ support คนที่ใช่ในหัวใจ และขอโทษที่ไม่สามารถรักษาความรักทางไกลและระยะทางที่ห่างไกลกันได้ ขอโทษที่ไม่สามารถอยู่ข้างๆได้ไปตลอด แต่ในฐานะเพื่อนมนุษย์จิตวิญญาณยังคงห่วงใยเป็นกำลังใจให้เสมอ ทุกๆคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง กันก็มีเส้นทางเป็นของตัวเอง กันถึงไม่สามารถที่จะเสียสละตัวเอง เพื่อที่จะไปอยู่กับคนที่เรารักหรือเพื่อที่จะเป็นแม่บ้านให้ใคร เพราะว่ากันก็มีหน้าที่ของกันที่จะต้องทำ เหมือนที่พี่มีหน้าที่ของพี่ที่จะต้องทำ ซึ่งตอนนี้เราเข้าใจซึ่งกันและกัน มันเป็นเรื่องราวที่โชคดีมากที่เราสามารถพูดคุยกันได้ แต่หลังจากนี้ไปเราก็จะยิ่งห่าง ห่างกันไปนะคะ ห่างกันไปแบบ แบบสุดสายตาจะกลายเป็นคนที่ห่างไกล แต่ลึกๆแล้วก็ยังห่วงใยและหวังดีด้วยเสมอ แม้ว่าเราต่างคนต่างเติบโตต่างคนต่างมีใคร ก็อยากให้รู้ไว้ว่าหวังดีเสมอและขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รัก วันนี้ขอบคุณที่การต้องการแบบนี้ และขอบคุณที่มาเป็นความรักให้ ขอบคุณทุกอย่างทุกสิ่งที่ทำ ขอบคุณ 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 ที่ twin flame คนนี้มาเติมเต็มส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเป็นบทเรียนชีวิตที่จะได้มาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆ lightworker ชาวแสงผู้ที่เจ็บปวดในเรื่องของความรัก วันที่กันเจ็บปวดที่สุด กันได้เห็นแสงสว่างที่อยู่ในหัวใจของกันนะคะ มันเป็นแสงสว่างที่สว่างขึ้นมาแล้วบอกว่าจริงๆแล้ว เรานั้น เติบโตมาเพียงคนเดียว เรามาที่นี่ เราต้องทำบทเรียนที่ เราต้องเรียนรู้ในบทเรียนที่ยากที่สุดเพื่อที่จะส่งต่อ ความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ การที่เรามาบอกเรื่องราวของความรักเรื่องของการดึงดูด attraction เนื้อคู่ เรื่องราวต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่เจ็บปวดไม่ได้เรียนรู้ที่จะจะเจ็บปวดหรือมีคนรักแค่คนเดียว มีเรื่องราวแค่นิดเดียว เราจะเข้าใจ สัจธรรมที่เกิดมาได้อย่างไร อันนี้กันพูดจริงนะคะทุกคน มันต้องเรียนรู้ต่อไป มันต้องเรียนรู้วิธีการที่จะ เอาตัวเองมาอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งที่ ที่เจ็บปวดมากๆ ที่สูญเสียความรักที่ เรานั้นรู้สึกว่า ทำไมต้องเป็นเรา ซึ่งกันตอนนี้กันไม่เสียใจใดๆเลยนะคะ และขอบคุณมากๆที่กันได้รักจากคนทุกคนที่เราเคยรักนะคะ ไม่ใช่แค่คนที่เพิ่งเลิกราไป ก็มีความรู้สึกว่าทุกคนมันต้องเติบโต และกันไม่เคยกลัวนะคะ ที่จะ attract คนรักใหม่เข้ามานี่ ซึ่งไม่ต้องกลัวค่ะ คุณบอกว่า โอ้ยมันเจ็บมันฝังใจ พี่กัน สู้ไม่ได้ หนูเจ็บมาก ถ้า กันจะบอกว่าการที่เราอกหักหรือเลิกลาในวัย ที่เราสี่สิบกว่าเนี่ย มันง่ายกว่าตอนที่เรายี่สิบกว่า แต่ถ้ามีน้องๆ อายุยี่สิบกว่าแล้วต้องเลิกรากับคนรักที่คุณคิดว่าคุณรักสุดหัวใจ คุณจะต้องอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่มีเขา คุณจะต้อง ไปจากโลกนี้ ไม่จริงนะคะ อย่าตาย เพราะไม่มีใครรักเรา อย่าตายเพราะต้องเลิก อย่าตายค่ะ จงฟื้นฟูตัวเองให้ไวที่สุด ยิ่งเราอายุเยอะขึ้น เราต้องฟื้นฟูตัวเราเองค่ะ นี่คือ chapter หนึ่งของชีวิตค่ะ คือบทเรียนบทหนึ่ง อย่างน้อยๆนะคะ เราอยู่กับตัวเอง ถ้าเราไม่ได้จากเป็น แล้วเราอาจจะจากตายแบบนี้ คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ไหม คุณจะต้องตายตามเหรอ ไม่จริงค่ะ นะคะ การที่เหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น มันมีเหตุผลเสมอค่ะ กันบอกเลยนะคะว่า คนที่เพิ่งเลิกราไปเป็นคนที่กันรักมากที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้โกรธ ไม่ได้เครียดแค้น ไม่ได้อะไร แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรานั้น ไม่ลงตัวกันนะคะ ไม่เข้าใจกันใน ส่วนที่จะเราจะต้องยอม ซึ่งก็ จบไปด้วยความรู้สึกที่ ที่จำเป็น และจบไปด้วยความรู้สึกที่ไม่คาใจอีกแล้ว ทุกอย่างคือบทเรียนค่ะทุกคนจริงๆนะคะ ไม่ว่าน้องๆหรือพี่ๆที่อาจจะอายุเยอะกว่ากันหรืออยู่ในเส้นทางของจิตวิญญาณเนี่ย มันต้องเจ็บค่ะ ไม่เจ็บมันจะรู้ได้ยังไง ใช่ไหม ว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นอย่างไร คนอกหักคนที่ไม่เข้าใจชีวิต คนที่เจอนิดเดียวคุณก็ท้อคุณก็ถอยเนี่ย คุณต้องกลับมาสู้นะคะ กลับมาสู้เพื่อจิตวิญญาณของคุณคือตัวคุณเอง คุณอยู่กับตัวเอง คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อบางคนไม่รักเรา มันก็ไม่จำเป็นค่ะ เราต้องรักในตัวเราเอง เพราะว่ายิ่งรักตัวเองมันยิ่งมีเสน่ห์ ยิ่งรักตัวเองยิ่งแอทแทรกได้ดี ดึงดูดได้ดี นี่คือเรื่องจริง นี่คือสัจธรรม เหตุผลนะคะ ที่การเอาเรื่องราวของตัวเองมาเล่าให้กับทุกคนฟังเนี่ย เพราะว่ามันจะต้องมีประโยชน์กับใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน แค่คนเดียวกันก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ภูมิใจละค่ะ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวนะคะ การที่เราจบกับใครสักคนหนึ่งด้วยความเจ็บปวดที่งดงามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราโตแล้วเราสี่สิบกว่าเนี่ย เมื่อเราเจ็บปวด เราร้องไห้ เรายังกินข้าวได้ค่ะ เรายัง เรายังไปเที่ยวได้ เรายังรู้สึกมีความสุขได้ เราเจ็บแค่ไม่นานนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่คือเรื่องจริง และจงเรียนรู้กับบาดแผลที่เจ็บปวดนั้น คุณเห็นแสงสว่างอะไร จริงๆแล้วเราเกิดมาตัวคนเดียว เรามาเพื่อที่จะเรียนรู้ นี่คือเรื่องจริงนะคะ อย่าไปกลัวที่จะ attract คนใหม่ คุณก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้า master list ของคุณนั้น คุณเคยเขียนไว้ แล้วถ้าวันหนึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ master list ซึ่งบางคนไม่ได้ตรง ไม่ได้ได้มาไม่ได้ตรงกับที่ต้องการทุกข้อ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ทุกข้อ แต่คุณก็เออยอมยอมเพราะบางข้อมันยอมกันได้ แต่มันไม่ได้ตรงทุกข้อ ใช่ไหมคะ เราก็มีความรู้สึกว่า แล้วเราจะดึงดูดอย่างไร อันนี้จบภาคความเจ็บปวดไปแล้วนะคะ แต่เวลานึกถึงบางทีน้ำตามันก็จะไหลๆนิดๆ แต่มันไม่นานค่ะ กันไม่ได้เป็นไร it's okay นะคะ อืม it's okay และเมื่อถึงเวลาเมื่อเราพร้อม พร้อมทางด้านของพลังงานสั่นสะเทือน ที่จะมีความรักใหม่ ทุกสิ่งจะถูกจัดเรียงจัดสรรจากจักรวาล ให้มาถูกที่ถูกเวลาค่ะ อันนี้ประสบการณ์ตรงอีกแล้วนะคะ ที่จะมาเล่า เมื่อเจ็บปวดผ่านไปสิ่งที่จะงอกงามใหม่ เมล็ดพันธุ์ใหม่ก็ถูกจัดสรรเข้ามาในชีวิตของเรา ไปเช็ค master list นะคะ ใครที่ยังเขียน master list ไม่ได้ ไม่เขียนไม่เป็น เขียนไม่เก่ง ไปดู master list ที่กันเคยทำไว้เรื่องของความรัก มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แบบที่เราต้องการ เราก็จบไปค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะคนเราถ้าพลังงานมันใช่มันตรงกันอ่ะ วันหนึ่งอาจจะวนมากลับมาก็ได้ แต่ในช่วงเวลาที่สดใส แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมถูกต้องนะคะ ถ้ามันใช่กันอีกครั้งมันก็ต้องมาเจอ แต่ทีนี้เมื่อ bye bye คนเก่าคนใหม่ก็ต้องเข้ามาค่ะ ทุกคนบอกเมื่อกี้มันยังร้องไห้อยู่ ก็จริงใช่ไหม กลับไปย้อนดูนะคะ ทุกคนใครที่เขียน master list ไม่ไม่ ไม่สำเร็จนะ ไปเขียนไปฝึก เพราะว่า คนในนิยาย คนในฝัน คนในชีวิตอ่ะมันมีจริงๆนะคะ ที่ตรงกับใจ ถ้าเราไม่ส่งออกบอกจักรวาลว่าเราจะเอาแบบนี้หรือแคตตาล็อกเล่มนี้เราสั่ง คนคนนี้เราสั่งมา มันก็ไม่ได้อะทุกคน ถ้าเราไม่บอกอะไปนั่งอยู่ร้านอาหารจะไปบอกแม่ค้าได้ไง ว่าเราจะกินเมนูไหน เหมือนกันค่ะกับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกต้องแจ้งกับจักรวาลว่า เราจะเอาแบบนี้ เอาจะเอาคนแบบนี้ เราจะเอาคนผมสีนี้ ตาสีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางข้อถ้าเจอใน list แล้วสักสองสามข้อคุณสามารถที่จะ ยวนยวนได้ก็โอเคค่ะ แต่ถ้าจะเอาเป๊ะก็ต้องรอนะคะ รอการจัดสรร รอพลังงานที่ตรงกันเข้ามา ถ้าความรักของคุณมันหายไปแล้ว มันไม่ได้แล้ว มันเรียกกลับคืนมา และคุณไม่ได้รู้สึกวาบหวามในหัวใจ ถามว่ากับคนเก่ากันรู้สึกวาบหวามไหม วาบหวามอยู่เสมอ แต่ กันไม่สามารถที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวที่ลองดิสแทนได้ค่ะ กันเสียสละไม่ได้ที่จะ ย้ายตามไป เพราะว่ากันยังมีภารกิจที่อยู่เมืองไทย ต้องทำอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็แยกกันไปเติบโตก่อนดีกว่า เติบโตทางด้านจิตวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะต้องเรียนรู้กับ อ่า นัมเบอร์ต่อไปที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ถามว่าแรกเริ่มมันมีความสุขไหม มันก็สนุกดีนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ใครใหม่สักคนหนึ่ง ส่วนคนที่กำลังดึงดูดเนื้อคู่ คู่รัก soulmate twin flame ต่างๆ เขียน master list ให้เสร็จก่อน และอย่าลืมความรักที่มีต่อตัวเอง คนที่สำคัญที่สุดอยู่หน้ากระจก ไม่ว่าคุณจะดึงดูดอะไร ถ้าคุณเสื่อมศรัทธาในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณ ตรงหน้ากระจก คุณอย่าลืมนะคะ ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาของคุณจะเป็นแบบไหน อ้วน ผอม ดำ ขาว หน้าตาแบบไหน สวยหล่อ ตามฉบับคนนิยามหรือต่างๆเนี่ย คุณต้องรู้ว่าคนคนนี้คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ไม่ใช่คนอื่นค่ะ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณคือตัวคุณที่อยู่ในกระจก Being อุตส่าห์สร้างร่างกายของคุณมาให้ครบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ทำมาอย่างดี เพราะฉะนั้นอย่าทำลายตัวเอง อย่าทำลายหัวใจ อย่าให้น้ำตามันเปื้อนแก้ม เปื้อนแล้วก็เช็ดออกแล้วเริ่มใหม่ New Chapter นะคะ อย่าตายเพราะใครไม่รัก แต่จง รักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คำคำนี้มันดีมากค่ะทุกคน ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะไม่เห็นคุณค่าของอะไรเลย แต่ถ้าคุณรักและเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะมีความยินดี ปรีดาที่อยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข เสน่ห์ของคุณก็จะยิ่งเอ่อล้น เพราะต่อไปกันก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะจักรวาลกระซิบกันแล้วว่า ตอนนี้คนจากไปด้วยพิษของเศรษฐกิจจากไปด้วยพิษของพิษรัก จากไปแบบง่ายๆ และทีนี้ทำไมเวลาจากไปแล้วทำไมมันมีผลกระทบต่อเรา เวลาที่กันดูข่าวหรืออะไรพวกเนี้ย กันจะรู้สึกว่ามันวาบเข้าไปถึงหัวใจ เหมือนรู้สึกว่าตอนนั้นพลังงานของเขาเป็นแบบไหน เขาร้องไห้ เขาเสียใจ เขาไม่มีทางออกยังไง กันจะรับรู้ได้หมด บางทีกันดูนะคะ ล่าสุดน้องที่กระโดดสะพานกันเห็นข่าวกันนั่งร้องไห้แบบเหมือนกันรับรู้ความรู้สึกของเขาได้นะเวลานั้นนะคะ ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่กันนั้นต้องมาทำเรื่องราวของความรัก รักในตัวเองนั่นแหละค่ะ และความรักที่เป็นชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นต่อให้ใครเลิกรากับเราไป ใครกี่คนที่ไม่เห็นค่าเรา ไม่สำคัญเท่ากับเราไม่เห็นค่าของตัวเอง การจะส่งต่อเรื่องราวของการรักตัวเอง การเห็นคุณค่า self love self esteem เนี่ย เยอะมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคนสำคัญที่สุดคือ ตัวคุณที่อยู่ในกระจก คุณสามารถ attract อะไรก็ได้ ใครก็ได้ค่ะ ถ้าคุณทำอย่างถูกวิธี คุณสวยงามในแบบของคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอฝากความรักจากหัวใจให้กับทุกคน ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักแบบไร้เงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขในชีวิตของคุณสมใจและก็ครบทุกข้อของ Master List และพบกันในวันต่อไป สวัสดีค่ะ